ต่อมานะคะเป็นของคุณอาทิชานะคะ อันนี้เป็น EP 2 นะคะเมื่อกี้เมมเต็มนะ ก็ของที่เขาสั่งนะคะ เขาสั่งเป็น hair spinner นะคะ เป็น hair spinner นะแบบธรรมดานะคะ ทั้งหมด 6 สีนะคะ มีสีขาว สีแดง สีดำ สีขาว2อัน แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ 6 ชิ้น แล้วก็ จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์คิตตี้นะคะ1แฮมเบอร์เกอร์กลมนะคะ1แล้วก็จะเป็นปังปอนคุมานะคะ1แล้วก็ พวกมินินะคะ25ชิ้นนะคะ ก็จะมีเป็น แพนเค้กแพนด้านะคะ เป็นพวกมินินะคะ4ชิ้นนะ แล้วก็จะเป็นพวกโดนัทคิตตี้นะคะ นี่นะ ตามนี้เลยนะคะ3ชิ้น โดนัทคูมานะคะ5ชิ้น อุ้งเท้าแมวนะคะ4ชิ้นนะคิตตี้อีก1ชิ้นนะคะ แพนเค้กแพนด้าด้วยอีก1ชิ้น นี่นะ แล้วก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นพวกหน้าแมวนะคะ5ชิ้น อันนี้จะเป็นใบเสร็จนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณ ปัชญาพรนะคะ ของที่สั่งนะคะ เขาก็จะสั่งเป็นพวก12 บาทนะคะ4ชิ้นนะ ก็จะเป็นซาลาเปาสนุปปี้แล้วก็เพนเมลอนนะคะ แล้วก็จะเป็นเต่า ชิ้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นไข่ฟูจินะคะ1ชิ้น แอปเปิลนะคะ สีเขียวนะคะ1 40 บาทนะคะ3ชิ้นที่เป็นเค้กไอบูมกอบนะคะ ไอติม แล้วก็จะเป็นคาปินะคะ หัวคาปินะคะ1ชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบเสร็จนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณ ทัน นี่นะคะ ทันยิมนนะอ่านผิดขออภัยนะคะ ของที่เขาสั่งนะคะเป็นพวก ราคา25 บาทนะคะ1โหล ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ1นี่นะคะ ฝรั่ง1ซาลาเปานะคะ ซาลาเปากุเรฮามานะคะ1ขวดนมนะคะ2แอปเปิลแดง1บันคิตตี้นะคะ1ปิกาจู1เต้าหู้สีส้มนะคะ1มากะลอง1บันหมู1บัตบัน1แล้วก็นี้เป็นใบเสร็จนะคะ ต่อมานะคะเป็นของคุณร้านปาริสนะคะปาชิวนะคะ อ่านผิดขออภัยนะคะ ของที่เขาสั่งนะคะ ก็จะสั่งเป็นพวก40 บาท8ชิ้นก็จะสั่งเป็น กล้วยนะคะ ตัวนี้นุ่มสโลมาก กล้วยนะคะ1 อิตาลีเบสนะคะ1หัวกระรอก1เค้กไอบุมก๊อป1อันนี้จะเป็นแครอทนะคะ1โรตีโทสนะคะ1อันนี้จะเป็นอะโวคาโดนะคะ1โลคุมะนะคะ1นะคะ2 4 6นี่นะคะตามนี้นะคะแล้วก็เป็นใบเสร็จนะคะ ต่อมานะคะเป็นคุณสุภาวันนะคะ ของที่เขาสั่งนะคะเขาก็จะสั่งเป็น พวก12 บาทนะคะ36 ชิ้นนะคะก็จะสั่งเป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ4 6 ชิ้นนะคะ นี่นะ6 ชิ้นนะคะ อยู่แรงขออภัยนะเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกคูม้านะคะ ชิ้น เต่านะคะ เต่า5 ชิ้น โดนัทคิตตี้นะคะ6 ชิ้น แล้วก็ จะเป็นปลาฮายากินะคะอันนี้เต่าอีก1 ชิ้นนะคะ ปลาฮายากิ4 ชิ้นสนุปปี้นะคะ6มีอีก2นะคะ โคสองอีก2แล้วก็จะเป็นปิกาจูขวดนมแล้วก็เป็นมะม่วงนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย